ถอดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
นะ
ถอดตัวมีดให้ดูหน่อยครับ
ด้ามสวยนะด้ามสวยนะ
อันนี้มีพิเศษเลย
อุ้ยโห
คม
จะเข้ามือเลยนะ เกือบไปอู้เข้ามาเลยดู ชุบเลยคมขนาดนั้น สวัสดีครับสวัสดีวัน พุธนะครับวันพุธนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเนี่ย4 โมงนะครับ ไปส่งของกลับมานะฮะพอเหลือเวลาอยู่บ้างก็มาคุยกันนะครับ วันนี้นะครับช่างแกะนะฮะจะ ก็ตามคำเรียกร้องครับตามคำเรียกร้องนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่สั่งมานะครับวันนี้เอามีดที่ ที่พี่สั่งมานะครับเป็นมีดปลายบัวนะฮะมีดปลายบัวนะครับมีดใช้งานนะครับมีดปลายบัวนะครับทำพิเศษนะครับรุ่นนี้หนาหนักนะฮะรุ่นนี้หนาหนักนะฮะ ปลายบัว13 นิ้วนะครับ ทำมาหลายเวอร์ชั่นแล้วครับนะแล้วทีนี้ก็หมดไปครับหมดไปFC ช่างแกะก็สั่งมาเพิ่มอีก ก็ทำเพิ่มมาอีกนะครับทำเพิ่มมาเรื่อยๆครับ ตอนไอ้รุ่นนี้เนี่ย ทำเผื่อไว้นะครับ3 6 9 เล่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เล่มนะครับมีอยู่9 เล่มนะฮะ ก็จะขายจะเอามาแบ่งให้ FC นะครับ พอไอ้ที่ว่าส่งให้ พี่ๆที่สั่งมา ครบจำนวนแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่9 เล่มนะครับนะพี่ๆที่สนใจหรือว่าอยากได้ก็ติดต่อมานะครับนะ ก็มีอยู่9 เล่มนะครับปลายบัวนะฮะส่วนอันนี้ก็เป็นมีดซุยนะฮะมีดซุยนะครับ มีดซุยเหล็กก้านวาล์วนะครับลงพระคาถานะครับนะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะฮะอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับเป็นไอ ยันหัวใจพระเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์กับอิติปิโสเก้าห้องหรือว่านวหนละคุณนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้มีอยู่กี่เล่ม
ประมาณ10 เล่มครับ
ตีว่าประมาณ10เล่มนะครับนะ อันนี้ที่พี่ๆที่จองไว้นะฮะ ก็โอเคโอนมาได้นะครับนะโอนมาได้นะครับ เดี๋ยวเหลือผมก็จะขายต่อนะครับนะ ส่วนอันนี้เป็นมีดแวงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามีดแวงนะครับนะ มีดแวงเนี่ยผมทำให้ พี่น้องเกษตรกรชาวลำพูนนะครับ เขาใช้กันนะครับ เป็นมีดแวงนะครับ มีดใช้ในเลือกสวนไร่นานะครับ ใช้ในสวนลำไยนะครับ เวลา ช่วงนะครับ ช่วงเมษาช่วงอะไรลมหัวปีมานะครับ พัด กระหน่ำนะครับ ทำให้ต้นไอ้กิ่งก้านสาขา ต้นลำไยมันหักมันล้มมันโค่นนะครับเขาก็จะ เอามีดนะครับ มีดแบงเขาเรียกว่ามีดแบงนะครับ ก็ไปตัดแต่งกิ่งนะครับ ขึ้นไปฟันกิ่งมันจะเป็นมีดอีโต้นะครับ ลักษณะมีดอีโต้แต่ว่ายาวกว่านะครับ ยาวกว่า อันนี้นะ ยาวกว่าก็ประมาณเนี้ยครับ12 ถึง 14 นิ้วนะครับนะ เป็นมีดสันบางนะครับ สันบางประมาณสัก 4-5 มิลนะครับ แต่ว่าแข็งนะครับนะแข็งทำเอาแหนบรถจิ๊บทำนะฮะ ยาวนะครับ ยาวเป็นอีโต้หัวตัดเนี่ยกึ่งดาบกึ่งมีดนะครับ ใช้ สวนลำในสวนดีมากครับ ฟันสุมทุมพุ่มไม้นะครับ ดาหญ้านะครับนะฟันกิ่งไม้อะไรได้ครับ เหมาะสำหรับนะครับ ผู้สูงอายุนะครับพ่อแม่เรานะครับ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้หญิงนะครับนะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันไม่หนักนะครับ ฟันใช้งานหนักงานเบาได้หมดนะฮะนะอันนี้นะ ก็จะขายในราคาพิเศษนะครับ ปกติเนี่ยมีดอิโต้ผมจะขายประมาณ650-700นะครับ แต่มีดแวงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ 4-5 เล่มนะครับ 4-5 เล่มนะครับ ก็มันมีอยู่ในสต็อกแค่นี้ครับ มัน ตีว่าเป็นมีดค้างสต็อกนะครับนะ อันนี้ผมจะมาแบ่งให้ FC ช่างแกะนะครับ สำหรับชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับ เอาไว้ใช้กันนะครับนะ เอาไว้เดินป่าก็ได้นะครับ ฟันนำทางได้เลยนะฮะ ก็ผมจะขายในราคาพิเศษนะครับ500 บาทนะครับนะ อันนี้นะ ขายแบบว่า ถูกที่สุดเท่าที่เคยขายมีดมานะครับเล่มละ500 บาทเป็นราคาต่ำสุดที่ช่างแกะเคยขายนะครับอันนี้ผมรับประกันนะ รับประกันทุกเล่มนะครับอันนี้นะใช้งานไม่ดีคืนได้เปลี่ยนได้เคลมได้นะครับนะ ไม่ถูกใจคืนเงินได้เลยนะครับรับประกันเลยครับอันนี้นะน้ำหนักเบานะครับคล่องแคล่วว่องไวนะครับเนี่ยนะ เหมือนดาบเลยละนะเหมือนดาบเลยนะครับนะ แต่ว่าใช้อันนี้ดีดีมากส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นมีดที่เหลือนะครับเหลือ ไม่ใช่ว่าเหลือที่ยังตกค้างนะครับนะหลุดจองนะครับหลุดจองอยู่2เล่มนะครับนะมีดอันนี้เป็น10 นิ้วนะครับเป็น10 นิ้วนะครับ10 นิ้วด้ามประกับนะครับทรงโบวี่นะครับหลุดจองอยู่2เล่มนะครับนะ ผมจะขายละอันนี้นะผมไม่รอแล้วนะครับนะพี่ๆนะครับ จองมาแล้วไม่โอนเนี่ยนะครับนะก็หลายวันแล้วครับผมคลิปที่ผมคราวแล้วผม เป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยคลิปเนี้ยออกนะมีดเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะครับอันนี้หลุดจองอยู่2เล่มครับด้ามดำดำกับแดงนะครับอันนี้มีแถมสายรัดด้วยนะครับนะแถมสายรัดเสื้อกั๊ก เลยอันนี้ก็ หลุดจองอีกเล่มอยู่เล่มหนึ่งครับจิมโบวี่นะฮะ จิมโบวี่ด้ามไอ เขาเรียกว่ากระดูกขาอูฐนะครับนะ สวยงามมากนะครับอันนี้นะขาวเหมือนงาช้างเลยครับนะเป็นมีดจิมโบวี่นะครับสวยเลยครับเนี่ยนะ ยาวประมาณ10 นิ้วนะฮะเนี่ยครับอันนี้เล่มนี้ถ้าไม่เอาเนี่ยไม่มีใครเอาจะเก็บไว้บ้านนะครับอันนี้นะ นี่ก็ชอบเหมือนกันสวยนะฮะ สวยเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ ราคาส่วนราคานี่ถามมาได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเขากวางนะครับโบวี่เขากวางนะครับนี่กำลังงามเลยฮะอันนี้น่าจะ8 นิ้วนะอันนี้ก็หลุดจองนะครับนะ ถามมาได้นะครับนะราคาหลุดจองเนี่ย บางทีผมก็ ยึดมัดจำไว้ว่าตามตรงนะครับถ้าเขาไม่เอาแล้วก็ที่มัดจำไว้ผมก็จะไม่คืนนะครับนะผิดสัญญานะครับนะอันนี้เป็นมีดปุ้มปุ้ยนะครับทำมานานละนี่นะเหลืออยู่คู่หนึ่งนะครับนะ เป็นมีดนะเป็นมีดใหญ่นะครับ มีด ใช้ทำกับข้องกับข้าวได้ครับฟันไม้ฟัน ฟันไม้ฟันตอกเดินป่าได้นะครับเป็นมีดใบกว้างนะครับนะ ทรงโบวี่เหมือนกันแต่ว่าใบกว้างนะครับนะ จะใช้แทนปังตอก็ได้นะครับใช้ปาดใช้เฉือนใช้สับขาหมูใช้อะไรก็ได้นะครับนะมีอยู่ 2 เล่มนะครับนะ
ให้สองเล่ม
ก็อยากได้มีฝักก็ถ้าจะเอาฝักก็ได้ถ้าไม่เอาฝักก็อีกราคาหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่มีฝักนะครับมีอยู่2เล่มผมทำขึ้นมานะครับ งามเลยครับอันนี้นะงามเลยนะฮะเขาเรียกว่ามีดปุ้มปุ้ยนะฮะโอ้อันนี้ฟันไม้ใหญ่ได้เลยแหละนะครับ ใช้เหมาะสำหรับไปแคมปิ้งเดินป่านะครับนะ
สันหนาด้วยนะครับ
สันก็หนานะครับนะ เนี่ยครับ ใครอยากได้ปังตอสวยๆนะครับเนี่ยนะครับด้ามก็เป็นไม้สาทรนะครับนะ
ด้ามไม้สาทรครับ
เนี่ยก็เหล็กชั้นดีเลยนะครับอันนี้เป็นเหล็กแบริ่งนะอันนี้นะเป็นเหล็กแบริ่งนะ เหล็กแบริ่งนะครับนี่นะก็วันนี้ก็สั่งมาได้ครับส่วนอันนี้นะครับ พิเศษสุดๆเลยนะครับ เป็นมีด เขาควายเผือกนะครับเขาควายเผือกฟ้าผ่านะครับเขาเรียกว่า มีดเขาควายฟ้าผ่าเนี่ยเขาเรียกว่ามีดด้ามเขาควายเผือกสายฟ้านะครับ ควายเผือกมันโดนฟ้าผ่าตายนะครับ <laughs> หายากสุดๆควายเผือกเนี่ย หายากอยู่แล้วนะครับควายเผือกเนี่ยโดนฟ้าผ่าตายเนี่ยคิดดู1 ใน 100,000นะครับนะที่มันจะมีนะครับผมได้มาอยู่แค่เขาเดียวนะฮะเขาเดียวนะครับ
มีแกะสลักด้วยใช่ไหม
ก็ เนี่ยครับมีแกะสลักด้วยนะครับลายเป็นลายไม้เครือเถาธรรมชาตินะครับนะ สวยงามมากแล้วครับอันนี้เป็นหน้ายักษ์นะครับนะครับไว้คุ้มครองนะฮะนะไว้คุ้มครองปกปักรักษานะครับ แล้วก็ ไอตัวมีดนี่นะครับเป็นเหล็กก้านวาล์วนะครับเป็นเหล็กก้านวาล์วเรือนะครับนะ ลงพระคาถาสลีกัญชัยด้านหนึ่งนะครับนะ อิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติ โพธิมนุสโตอิติปิโสจะเตนะโมนะครับนะ และอีกด้านหนึ่งก็เป็น พระคาถาหัวใจพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะครับ นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะครับนะ แล้วก็อสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ พามานาอุกะสะนะทุนะครับเป็นสามพระคาถาอยู่ในแถวเดียวกันเลยนะครับอันนี้นะอันนี้เป็นสุดยอดแห่งพระคาถานะครับอันนี้นะโมพุทธายะนะมะพะทะนี่ก็คือ คาถาหัวใจ พระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะครับอสังวิสุโลปุสสะภุคะนี่ก็คือ เป็นพระคาถา อิติปิโส9ห้องหรือว่านวหนกุลนะครับแล้วก็ไอ้นี่เป็น พามานาอุกาสาธาธุนี่เป็นชัยมงคลคาถานะครับเนี่ยนะสุดยอดเลยครับอันนี้นะ
ฝักก็สวยนะครับ
ครับ
ฝักก็สวย
ฝักก็สวยครับฝักเป็นไม้โบราณนะครับเป็นไม้สาธรนะครับถักหวายด้วยฝีมือระดับพ่อครูแม่ครูนะครับนะ อันนี้นะครับลงอันนี้ก็เข้าพิธีมาแล้วนะครับอันนี้นะทีแรกว่าจะเก็บไว้ที่บ้านนะครับนะพอดีที่บ้านก็มีอยู่แล้วอันนึงเขาควายฟ้าผ่านะครับนะ มันนานๆมันจะได้มาทีนะครับนะแต่ว่าอันนี้คู่หนึ่งพอดีพระอาจารย์เขา
ขอควายเผือกด้วยนะคะ
แบ่งไป เขาหนึ่งว่างั้นนะครับผมอันนี้ก็เหลือเอาไว้เนี่ยครับก็ อยากได้ก็บอกมานะครับใครที่ถามหาบ่อยๆนะครับนะเขาควายเผือกฟ้าผ่าเนี่ยนะครับตอนนี้มีแล้วนะครับ อันนี้แกะสลักนะครับแกะสลักสวยงามเลยนะครับนะ ด้านหลังเนี่ยเป็นหน้ายักษ์นะครับนะหน้ายักษ์นะครับนะ อันนี้ก็ อย่างว่านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับนะไอ้ที่หลุดจองแล้วก็ที่สั่งมานะครับ ก็เป็นดาบเป็นอะไรก็มีนะครับ วันนี้ก็อำลาก่อนนะครับอย่าลืมติดตามนะ ครับช่างแกะครับ 0806378081 0อันนี้เบอร์ไลน์นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ช่างแกะเนี่ยคุยด้วยก็ 0899547220นะครับโทรมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ <laughs> โทรมาถึงเที่ยงคืนนะครับต่อ ถึงเที่ยงคืนนะครับนะได้อยู่ครับ วันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ อะไร